สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดพัทลุงอ่วมฝนถล่มติดต่อหลายวันน้ำป่าทะลักท่วมหลายพื้นที่ฝนถล่มพัทลุงติดต่อกันหลายวันน้ำป่าเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเขาบรรทัดพัทลุงไหลหลากเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชนหลายพื้นที่แต่เช้าตรู่เจ้าหน้าที่เร่งช่วย วันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ผู้สื่อข่าวรายงานว่าจากการเกิดฝนตกต่อเนื่องในพื้นที่จังหวัดพัทลุงติดต่อกันหลายวันล่าสุดเช้าวันนี้น้ำป่าจากเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเขาบรรทัดพัทลุงบวกกับปริมาณน้ำฝนที่ตกลงมาต่อเนื่องทำให้เกิดน้ำป่าหลากท่วมบ้านเรือนประชาชนพื้นที่การเกษตรและเส้นทางเข้าออกหมู่บ้านโดยเฉพาะพื้นที่ตำบลชะรัดอำเภอกงหราน้ำป่าจากน้ำตกนั้นสูงตำบลคลองทรายขาวได้ไหลหลากลงมาท่วมบ้านเรือนประชาชนโดยระดับน้ำกำลังเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องบ้านเรือนประชาชนจมอยู่ใต้น้ำขณะที่ผู้นำท้องถิ่นรวมทั้งเทศบาลตำบลชะรัดเร่งนำกระสอบทรายแจกจ่ายชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบและนำกำลังลงพื้นที่เพื่อช่วยเหลือและป้องกันเบื้องต้นแต่ยังไม่สามารถช่วยได้อย่างทั่วถึงเนื่องจากมวลน้ำกำลังขยายวงกว้างในขณะนี้ส่วนพื้นที่ริมเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเขาบรรทัดอำเภอตะโหมดอำเภอป่าบอนอำเภอศรีนครินทร์และอำเภอศรีบรรทัดและตามน้ำตกต่างๆระดับน้ำหลากลงมาต่อเนื่องเช่นกันส่วนพื้นที่อำเภอควนขนุนในชุมชนเขตเทศบาลตำบลควนขนุนจุดรับน้ำจากฝายท่าแนะไหลหลากท่วมตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมาล่าสุดระดับน้ำท่วมเพิ่มสูงบ้านเรือนประชาชนได้รับผลกระทบเส้นทางจากสี่แยกโพทองไปยังอำเภอควนขนุนผิวทางจราจรมีน้ำท่วมหลายจุดและจากสี่แยกโพทองไปยังอำเภอศรีบรรพตตรงหน้าวัดล้อระดับน้ำท่วมผิวทางจราจรเช่นกันรถเล็กต้องใช้ความระมัดระวังในการเดินทางเนื่องจากระดับน้ำท่วมยังเพิ่มขึ้นอย่างไรก็ตามทางทีมงานขอให้พี่น้องประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ปลอดภัยด้วยนะครับท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณครับ